ข่าวดี คนไทยไปเที่ยวอินเดียยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าท่องเที่ยวอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ระยะเวลา 30 วัน แบบเข้าครั้งเดียวหรือ 2 ครั้งโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมสำหรับหนังสือเดินทางไทย ร่วมทัวร์แสวงบุญสี่สังเวชนียสถาน อินเดีย เนปาล นมัสการสถานที่ประสูติ ตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน เจริญจิตภาวนาและสวดมนต์ในแต่ละพุทธสถานสำคัญ ลุมพินีพุทธคยาสารนาถ กุสินารา รอบที่ 1 เดินทางวันศุกร์ที่ 22 ถึงวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 8 วัน 7 คืน รอบที่ 2 เดินทางวันจันทร์ที่ 2 ถึงวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 8 วัน 7 คืน รอบที่ 3 เส้นทาง 4 สังเวชนีสถานดีที่สุดแบบ VIP เดินทางวันจันทร์ที่ 23 ถึงวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 8 วัน 7 คืน สำรองที่นั่งได้ที่ LINE @dmgbook Facebook ธรรมดีทัวร์ หรือโทร 0929561145 ทำดีทัวร์ เลขที่ใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว 1109530